เพราะฉะนั้นจึงได้มีการอุปมา พระพุทธว่า เป็นเสมือนผู้เปิดประตูคอกแห่งอวิชชา ผู้ที่ไม่สนใจจะศึกษาฝึกฝนอบรมจิต ปล่อยให้จิตนั้นตกอยู่ภายใต้ของความป่าเถื่อน ป่าเถื่อนที่จะเอาตามใจของกิเลสตัณหาอุปาทาน เพราะอวิชชาเข้าครอบงำ ฉะนั้นพระองค์มาแล้วเสด็จมาด้วยการที่นำพระธรรม มาสั่งสอนมาบอกกล่าวแก่มนุษย์ พระองค์ได้เสด็จปรินิพพานไปแล้ว 2,500 กว่าปี แต่พระธรรมยังอยู่ เพราะฉะนั้นจึงเปรียบพระองค์เป็นเสมือนผู้เปิดประตูคอกแห่งอวิชชา คือเปิดประตูคอกแห่งความเขลาความไม่รู้ ความที่ไม่สนใจจะศึกษาสิ่งที่ควรรู้ เพราะฉะนั้นพระองค์เปิดหนทางนำแสงสว่างมาประทานให้ ว่าถ้าต้องการจะออกจากคอกของความเขลาของความมืด หนทางอยู่ตรงนี้ หนทางอยู่ตรงนี้ หนทางที่จะเดินไปเพื่อให้ออกจากคอกแห่งอวิชชาคืออะไร นึกถึงอริยสัจสี่ทันทีนะคะ ก็คงจะตอบได้ว่า หนทางที่จะออกจากประตูคอกแห่งอวิชชาก็คือ ต้องเดินตามหนทางแห่งอริยมรรคมีองค์8พยายามฝึกฝนอบรมใจ สมาทานในใจว่าวิถีชีวิตของเราจะต้องดำเนินตามอริยมรรคมีองค์8ปฏิบัติเริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิ จะเดินไปอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายแต่ด้วยความมั่นคงหนักแน่น แล้วก็เด็ดขาดอาจหาญ จนกระทั่งสามารถถึงที่สุดแห่งความทุกข์ให้จงได้ พระองค์จึงเปิดประตูให้แล้ว ให้เลือกเอาจะเดินหรือไม่เดิน ก็เชื่อว่ามนุษย์ที่มีเมล็ดพืชแห่งโพธิอยู่ในจิตสำนึกได้ถึงคุณค่าของเมล็ดพืชแห่งโพธินี้ หรือแห่งพุทธะนี้ ย่อมจะพากันรีบเดินใช่ไหมคะ รีบเดินออกจากคอก แห่งอวิชชาที่เป็นคอกของความมืด ความเขลาอึดอัดหายใจไม่ออก ไปสู่แสงสว่าง อากาศโล่งบริสุทธิ์ เพื่อที่จะเข้าถึงที่สุดแห่งความดับทุกข์ มีแต่ความสงบเยือกเย็นผ่องใสอยู่เป็นนิจ